น่ากินมากแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย ชื่อร้านว่า Aloha Cafe นั่นเอง ตูนพาไปกินร้านหนึ่งดีกว่า คือตูน search มาแล้วว่าร้านเนี้ยน่ากินมากแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย ชื่อร้านว่า Aloha Cafe นั่นเอง ถ้าหิวแล้วใช่ไหม ไป มันไม่ได้ไกลเลยเดี๋ยวตูนพาไป
ได้ปะหิวแล้วเหมือนกัน
ถึงแล้วนะคะ Aloha Cafe ที่ตูนบอกไว้ สวยเหมือนที่พูดไหม
สวยมาก
จริงค่ะ และอากาศน่านอนมาก คือกินอิ่มแล้วนอนได้เลย
จริงนี่นะคะมาง่ายมากค่ะ อยู่ตรงข้ามหาดบางแสนแล้วก็ข้างๆโรงแรมเดอะไทยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง เพราะว่าพี่โบก็หิว เราก็หิว ทุกคนหิวหมดเลยตากล้องก็หิว ไป
หิวแล้วเนี่ย
เมื่อกี้แอบไปสั่งอาหารรอไว้ค่ะ เพราะว่าหิวมาก เดี๋ยวเรามากินนะคะทุกคน
หิวแล้ว